การภาวนาต้องสำรวจจิตใจของเราสำรวจร่างกายของเรา ว่ากำลังของเราเป็นยังไง ถ้ามันฟุ้งเกินไปต้องให้มันสงบ อยู่กับลมให้สงบห้ามคิดห้ามอะไรอยู่เฉพาะในปัจจุบัน ถ้ากำลังน้อยเกินไป มันจะง่วงมันจะหลับ อย่าไปคิดถึงสมาธิต้องคิดถึงปัญญา ก็แยกแยะดูว่าอะไรในจิตใจของเราเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรที่ควรเจริญอะไรอะไรที่ควรจะละ แล้วหายใจแบบที่ว่าให้กำลัง เราต้องการความสมดุล เราต้องการดูความจริงใจของเราต้องสมดุล บางทีก็เห็นอยู่ในเวลาเขาจะสอนวิปัสสนา จัดเป็นวิทรีต ก็จะให้มีเหตุการณ์อะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้นมาเราจะได้อ้างว่าไปสำเร็จขั้นนั้นขั้นนี้ แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้มันสมดุลไหนๆนั่นเป็นมัชฌิมาปฏิปทาให้มันพอดี มันเราดูกระจก กระจกที่มันโค้งเข้าของเอ้ยหรือโค้งข้างออก มันจะทำให้ตัวของเราดูแปลกประหลาด เราต้องการกระจกที่ราบเรียบ ปกติ เราจึงจะดูความจริงของตัวเองได้ นี่จิตใจของเราร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันให้มันสมดุล เราจะได้เห็นปกติธรรมะเป็นยังไง ก็ธรรมะธรรมะธรรมชาตินะมันก็เริ่มปกติเท่านั้นนะ กิเลสของเราก็ปกติ ส่วนธรรมก็ปกติเอาความปกติฝ่ายดีมาสู้กับปกติฝ่ายไม่ดี เพราะฉะนั้นให้มันราบเรียบให้มันสมดุล ความรู้ของเราจะได้พอดี